ว้าว
ชัดมาก
โอ้ unseen unseen
เอาไหม ไป แบกไป20 โล
พังเอาตัวเองไปยังแย่เลย
unseen
เดี๋ยวเป่ายิงฉุบกันนะ
<laughs>
เป่ายิงฉุบกัน
จริงๆถ้า
โอ้
เอากระสอบใหญ่มาใส่นะ
นี่ยังเป็นรอย
อันนี้ใครเจออันนี้ใครเจอ
เอา ไปแค่อันเดียว
เจ้าหน้าที่ค่ะเจ้าหน้าที่
เอาไปจัดแสดงอันเดียวก่อนก็ได้ครับอีกอันหนึ่งก็วางไว้ตรงนี้เผื่อคนมาดูกันจะได้เห็น
แต่ต้องติดป้ายนะไม่งั้นคน
อ๋อใช่
ไม่รู้หรอก
ต้องติดป้ายเฮ้ยเวลาน้ำมาเยอะๆน้ำขึ้น
ใช่
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึง
โอ้ยนี่น้ำมาเต็มที่ก็อยู่ประมาณสัก
อ๋อแสดงว่าจัดวางได้อะไรได้ไม่คนป้ายไม่เป็นปัญหาอยู่แล้ว
2 เมตร
ปูนที่เขาใช้
สมัย
มาก่อสร้าง
อยู่ที่นี่มากี่ปีแล้วครับ
แล้วก็เหมือนกระทิ้งไว้
40 ครับ
ใช่อันนี้คือทิ้งไว้ตั้งแต่ปูนยังไม่เซ็ตตัวนะตั้งแต่ปูนถุงปูนยังไม่
สมัยเมื่อ40 ปีที่แล้วน้ำตรงนี้เป็นไงครับ
อ๋อ
แข็ง
มีตลอดทั้งปีไหมหรือว่าก็อย่างเงี้ยแหละ
มัน
ลองพลิก
เมื่อก่อนเนี้ยมันจะไหล
อ่า
ได้พลิก
ทั้งปี
แต่มันหนัก
อ๋อ
มาปัจจุบันเนี่ยมันไปขาดอยู่ข้างบนด้านบนมี
นะตัวนี้มันต้องพลิกอันนี้ก่อน
อ๋อ
แต่ด้านพอลงมาข้างล่างมัน
อ๋อด้าน
พี่ต้องระวังเท้าพี่ต้อง
หายไปไหนอะฮะ
เหมือนมันมุดหายใต้ดินไปเลยซึมหาย
อ๋อเหรอครับ